สวัสดีครับอยู่กับผมครับแคะแซะแงะนะครับผมวันนี้จะมาพา ทำวิธีการนะครับนี่ พวกอุปกรณ์ของเล่นน้ำของเด็กๆนะครับก็จะสงกรานต์แล้วนะครับก็จะมีรั่ว มีรั่วมี ไปชนอะไรงี้ลมออกอะไรงี้นะครับผมก็มีรั่วมีขาดก็จะพามาดูวิธีการปะง่ายๆนะครับผมเป็นของเล่นที่ใช้เป่าลมนะครับผมนี่ครับ ก็รั่วนะครับผม รั่วน้องในตัดเป็นคนทำรั่วนะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวจะสูบแล้วก็หารอยนะครับ วันนี้ผมจะเอาวิธีการปะง่ายๆมาฝากนะครับผมนี่ครับ อุปกรณ์ อุปกรณ์การปะนะครับผมก็ตัวนี้เลย <coughs> นี่นะครับ ซื้อได้ ตามตลาดนัด ตลาดนัดทั่วไปก็มีนะครับ ชุดนี้ก็อยู่ประมาณสิบเก้าบาทหรือเก้าบาทอะไรเงี้ยครับมีนะครับ ก็ปะใช้ปะ ยางแบบนี้เลยนะครับผมก็ จะง่ายกว่าที่เขาแถมมานะครับผมบางทีก็นิดเดียวบางทีก็หายไปแล้วมันไม่ทันจะปะเลยหายแล้ว นะครับผมก็อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะทำการสูบก่อนแล้วกัน เพราะว่าถ้าหารอยอย่างนี้หาไม่เจอนะครับ อ๋อไม่ได้เปิดลม นี่ครับก็อุดไว้ก่อนนะครับแล้วก็หารูรั่วนะครับ นี่ครับผมเจอแล้วรูรั่วนะครับ นี่ครับ เห็นไหมแน่แน่รูรั่วครับ ตรงนี้นะครับรูรั่ว นี่ครับ เอามืออังหน้าก็ลมก็จะออกมาที่หน้านะครับผมนี่ครับ ก็วิธีการปะก็ไม่ยาก เราก็ปล่อยลมออกนะครับผม สูบทำไมอ่าสูบหารูนะครับผม <laughs> นี่ครับเจอรูแล้วก็ทำการ เอาลมออกนะครับเอาลมออก นี่ครับผมได้แล้ว ได้แล้วครับแห้งแล้วแห้งเหือดแห้งเหือดแล้วนี่นะครับผมก็จะเอารอยนะครับรอยปะนะครับนี่นี่รอยที่เราจะปะนะครับ ก็ เอามาวาง วางให้ได้ตำแหน่งนะครับ ก็จะเห็นว่าผมไม่ได้ใช้อ่า กระดาษทรายนะครับผมผมไม่ใช้กระดาษทรายนะครับ ก็ผมจะแปะเลยนะครับ แปะด้วยการใช้กาวตัวนี้นะครับที่เขาจะมีมาคู่กับตัวนี้นะครับผมอ่าตามตลาดนัดมีขายนะครับผม ก็ นี่นะครับก็ทำการบีบนะครับ บีบแล้วก็เอาป้ายที่เนื้องานเลยครับนี่ครับเอาป้ายตรงที่ ที่เอ่อที่ที่แตกหรือที่รั่วนะครับผม นี่ป้ายวนไปครับ วนไปครับนี่ครับแค่นี้ครับ แค่นี้ครับแล้วก็เป่า เป่าให้ให้ให้หมาดหมาด เป่าให้แห้งๆนะครับผมให้แห้งๆหมาดๆนะครับตัวนี้เราก็ฉีกมาเลยนะครับนี่ครับ ฉีกออกมาเลยนะครับก็ดูที่เนื้องานนะครับผม นี่ครับเนื้องานอยู่นี่นะครับ ก็ทำการแกะอีกนะครับก็จะมีสองด้านนะครับเอาด้านที่เป็น ฟอยล์นะครับนี่ครับที่เป็นที่เป็นฟอยล์นี่ลอกออกนะครับ พอลอกฟอยล์ออกก็จะเห็นเนื้องานตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้นะครับแปะด้านนี้นะครับอย่าด้านนี้ไปแปะนะครับมันไม่ติดนะครับผมอ่าเอาด้านนี้นะครับก็ดูนี่ครับที่เราทากาวไปเมื่อกี้ เนี่ยพอหมาดหมาดหนึบๆนะครับผมพอมันหมาดแล้วนะครับผมก็เราก็ทำการแปะตัวนี้เข้าไปเลย นะครับ แปะเข้าไปเลยนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บนี่ครับแค่นี้นะครับผมเหมือนแปะพลาสเตอร์ยานะครับเหมือนแปะพลาสเตอร์ยา นี่ครับแค่นี้เราก็กดนะครับผมกดกดนะครับผม กดให้อ่า อ่าตัวตัวตัวยากับตัวยางเนี่ยที่เราทากาวลงไปนะครับผมก็กดให้เขาไปขยายสักหน่อยอ่ะ นะครับผมนี่ครับก็ ไม่อยากยุ่งนะครับผมไม่ยุ่งยากไม่อยากยุ่งนะครับก็นี่ครับกดแบบนี้ครับ กดแบบนี้ครับ นี่ครับแล้วก็ ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับผมทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับวิธีการรีดก็รีดให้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 ริมริมเขานะครับให้ติดกับกาวนะครับให้ริมริมเขานะครับ เนี่ยจะเห็นว่าเป็นริมริมตรงนี้นะครับนี่ครับเป็นสีส้มนะครับนี่ครับ ตัวเนี้ยเวลาแปะอยู่แล้วนะครับเด็กๆนะครับเวลาเล่นนะครับแกก็จะงัดอย่างนี้นะครับแล้วก็ดึงดึง แล้วก็จะต้องรีดตรงริมนี้ให้ให้ให้เนียนด้วยนะครับ เพราะว่าเด็กๆเนี่ยพอเจออะไรที่มันแกะได้ดึงได้นะครับก็จะแกะก็จะดึงนะครับผม
น้องไอ้ตาซน
ครับนี่ครับก็ก็ นี่นะครับผม ลมได้แล้วลมเต็มแล้ว นี่ฉีดเลย สูบเลยครับ สูบเลยครับ อ่าก็จะไม่เห็นสักหน่อยนะครับนี่ครับเออขออภัยด้วยนะครับผมนี่ครับ สูบไปแล้ว นี่นะครับพี่พี่พี่ยักษ์พี่ยักษ์น้องในตัดนะครับ นี่ครับสูบให้แข็งเลย นี่นะครับผมก็อุดนะครับวิธีการอุดนะครับเด็กก็จะแกะอย่างนี้เราก็ดันเข้าไปนะครับดันเข้าไป นี่ครับให้เหลือแบบนี้นะครับผม นี่ครับดูรอยปะ นี่อ่าเท่ เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมนี่เท่ไปเลยนะครับผมสุดยอดนะครับนี่ครับ ก็นะครับผมถ้าใครนะครับชอบคลิปแบบนี้นะครับผมก็เอาไปใช้ได้นะครับผมก็สำหรับ ห่วงยางหรือว่า ของเล่นน้ำของน้องๆนะครับที่ซื้อเอาไว้เล่นสงกรานต์นะครับผมก็ ตัวนี้นี่ครับตัวนี้ช่วยได้นะครับผมมาเอามาปะแล้วก็เล่นได้ต่อนะครับผมนี่ครับ สวยงามอลามแท้นี่นะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ